โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันเฟรนซ์โอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ห้า มีนาคม รอบ สามสิบสอง คน วันแรก เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีคู่ที่ หนึ่ง คอร์ต สาม ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตสารมือ แปด ของโลก พบกับไบอันหยางมือ ยี่สิบสอง ของโลกจากแคนาดา เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่ ห้า คอร์ต หนึ่ง ประเภทหญิงเดี่ยว หมิวพรปวีช่อชูมือ สิบหก ของโลก พบกับอันเซยองมือหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีคู่ที่ หก คอร์ต สอง ประเภทชายคู่ เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะกับสกากิจนิพงษ์เกตเรน คู่มือ สามสิบสาม ของโลก พบกับปินสันชิวกับหยวนโจชัว คู่มือ สี่สิบเจ็ด ของโลกจากสหรัฐอเมริกา เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาคู่ที่ แปด คอร์ต สาม ประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุล กับวิวรวดาประจงใจคู่มือ สิบ ของโลก พบกับเฉินจิงเฉินกับเจอี้ฟานคู่มือหนึ่งของโลกจากจีน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาคู่ที่ แปด คอร์ต สี่ ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพลโพลนเคาะ กับปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยคู่มือหกของโลก พบกับมาเซียสแมตเทนเซนกับอเล็กซานดราโบเจคู่มือสิบของโลกจากเดนมาร์ก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีคู่ที่ เก้า คอร์ต หนึ่ง ประเภทหญิงเดี่ยว คลีนบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือ ยี่สิบ ของโลก พบกับคริสตี้กินมอร์มือ ยี่สิบสี่ ของโลกจากสกอตแลนด์ ช่องถ่ายทอดสด YouTube บี ดับเบิลยู เอฟ ที วี